ค่ะสวัสดีค่ะบ้าน Grape ฟูดทุกคนนะคะ ก็อยากจะชวนไปคอนนะคะ วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ แล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วยนะคะ เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี แล้วก็โคราชนะคะ ยังไงก็ไปติดตาม Grape ได้ที่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท Grape เอ เอฟ เจ็ด ดอท คอม นะคะ ไปดูรายละเอียดได้นะคะ วิธีการสั่งบัตรคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญชวนไปเกาหลีค่ะ
ตามหาใครนะ
คลิปนี้ ตามหาเกม ใช่ไหมตามหาเกมก็โอเคค่ะ ก็ไปเยอะๆนะคะ แล้วก็มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้นะคะ ใครๆที่ไปก็จะมีของติดไม้ติดมือจากเกมนะคะ แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะคะ ต้องไปแล้วจะได้ของกลับมา <laughs> นี่คือเกมทำเองนะคะ เตรียมเองด้วยอะไรอย่างนี้ก็ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่มาก ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ยังไงถ้าสมมติจะจองบัตรไปคอนเอ้ยไปคอนหรือจะไปเกาหลียังไงก็ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Grape เอ เอฟ เจ็ด ดอท คอม นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>